เอาอีกแล้ว โอ้ย กระพงอีกแล้วอุ้ย อะไร ตัวอะไร ตัวอะไร นี่เลยเป็นเส้นๆแบบนี้ อืม ไงวอร์มหนอน หนอนนี่เจอหนอนแล้วนะคะนานา ชิง โอเค น่าจะพอแหละ ไป เราไปต่อกัน สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่รายการตกมั่วซั่วตกไปทั่วมั่วซั่วไปหมดนะคะตอนนี้เราก็อยู่กันที่บ่อเอกฟิชชิ่งปาร์คนะคะทุกคน วันนี้มาคนเดียวมาฉายเดี่ยวนะ <laughs> เพราะว่าวันนี้เราจะมาตกปลาช่อนบ่อกันนะคะแต่ว่าเราจะไม่ตกปลาช่อนแบบธรรมดาทั่วไปนะคะซึ่งเราก็จะมาใช้เหยื่อที่คนทั่วไปเขาไม่ใช้กันนะคะคุณผู้ชมก็คือเป็นเหยื่อที่ซื้อได้จากร้านสะดวกซื้อนะคะที่มีเสียงตีดืด <laughs> แล้วก็พวกของที่ว่าแบบไม่น่าจะเป็นไปได้ว่าช่อนมันจะกินนะคะก็สมกับคอนเซปต์รายการนะคะก็คือตกมั่วซั่วนั่นเองนะคะก็มาลุ้นว่าเอ่อปลาช่อนบ่อนี้นะจะกินของที่เราเอามาวันนี้หรือเปล่านะคะเดี๋ยวมันมีอะไรบ้างเป็นไงเดี๋ยวเราพาไปดูกันค่ะ นี่นะคะของที่เราเอามาตกนะคะก็จะมีเยลลี่หนอนนะคะแล้วก็นี่ มันก็มีความคล้ายๆพวกหนอนยางอะไรอย่างนี้อยู่นะแล้วก็อันนี้เห็นมันยาวๆดี <laughs> ต้องต้องลองดูนะคะเผื่อว่ามันอาจจะได้ผลเยลลี่แบบยาวๆยืดๆรวมไปถึงพริกกับมะละกอ <laughs> โคตรสรรหาจริงๆเดี๋ยวเราก็มาลุ้นกันนะคะว่าเออชิ้นไหนที่เออปลาช่อนบ่อนี้จะกินบ้างนะซึ่งดูแล้วไม่น่าเป็นไปได้สักอย่างเลยหรือเปล่านะไม่ลองไม่รู้ของในน้ำไม่มีอะไรแน่นอนนะคะโอเคเดี๋ยวเราไปตกกันแต่ว่าเราจะเริ่มจากเหยื่อธรรมดาของเราก่อนก็คือหนอนยางปกติทั่วไปนะคะส่วนเหยื่อพวกนี้เดี๋ยวเราจะตกทีหลังโอเค คันที่ใช้วันนี้นะคะก็จะเป็นอ่าคันอาบูแบ็คแม็กแล้วก็รอกอาบูโปรแม็กสี่นะคะเพราะว่าตอนนี้ ดี ซี เราเข้าอู่เรียบร้อยนะคะเพราะว่าน้องผ่านการใช้งานมาอย่างโชคโชนนะก็ให้น้องได้พักผ่อนก่อนนะฮะเดี๋ยวเรามาเริ่มตกกันเลย มาดูกันว่าตอนเช้า น้องช่อนจะมีอาการไหม โอ้โหเหยื่อควง spinner มาเลย เอาใหม่ action น้องเสียนะคะ แฮ่แฮ่แอบเห็น ตัวอยู่ในนั้นข้างๆนะมาเปล่า กัดแล้วนะคะนะ อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย วัดไม่เข้า เดี๋ยวเราจะ มาเกี่ยว หนอนเยลลี่กันนะทุกคน มีความแบบเหนียวใช้ได้แต่ตัวมันสั้นไปนิดนึงอะไม่รู้ action มันจะออกมาเป็นยังไงนะเนี่ยทุกคนดู ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราลองไปตกกันโอเคไป อร่อยเลยนะ <laughs> น้ำหนักดีมากตีอย่างไกล ดู action นะทุกคน มีความแบบ หางดุกดิกดุกดิกนิดๆอะ จะว่าแข็งแรงไหมก็ ไม่เชิงอะมันมันเหนียวอะแต่ว่ามันขาดง่ายมากทุกคนอันนี้เราจะเว้นเนื้อที่หางให้เยอะๆนะเพราะว่าเราอยากให้หางมัน แกว่งๆนิดนึงบีบบีบหางหน่อย ประมาณนี้ โอเคนะครับ ลองตีใหม่ ความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามอยู่ที่นั่นทุกคน นี่คือช่องตกมั่วซั่วครับ หายไปครึ่งหนึ่ง อะไรกันครับเนี่ย ไหนเขาบอกว่าของโคตรดีเลยทำไมมันแบบ สภาพมัน บ่ไหว เดี๋ยวเราลองอันนี้สิ ก้านมะละกอ ก้านมะละกอนะทุกคน มีปลาช่อนตัวไหนมันชอบกินส้มตำบ้าง นะฮะ ตีไม่ไปเลย เฮ้ย หาว่าไป ทุกคน ดู action เส้นมะละกอดิ ได้อยู่นะ เฮ้ย action สวยว่ะ มา เอานี้แหละ อืม เรียบร้อย หาย นี่ มะละกอซิ่ง มะละกอซิ่งนะ ไปเลยมะละกอซิ่ง มะละกอซิ่งเราไปเรียบร้อยแล้วครับ หาย อืม ได้กระพงค่ะทุกคน yes หนักเท่าไหร่วะ อือหือเกือบหนึ่งโล เอาอีกแล้ว โอ้ย กระพงอีกแล้วอุ้ย เอ้ย อุ้ย โอ้ยตัวโคตรใหญ่ พี่ครับผมจะเอา ช่อน พี่มาทำไม มาทำไม ก่อนงงมากแม่ โอ้ย เอาอีกแล้ว อือหือ พระเจ้าช่วย ทุกคนดูฮะ ตก ชนได้กระพง มีที่ไหนเนี่ย เฮ้ย อะไร ตัวอะไร ตัวอะไร yes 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 ทุกคน ได้แล้ว ได้แล้ว ในที่สุด ได้แล้วผู้ชน แทบไม่ต้องวัดนะ ในที่สุด แกก็มา สักที ได้แล้วนะคะ เอ๊มีกับข้าวกินแล้ว เมื่อกี้มันมีตัวอะไรกระชากก็ไม่รู้อ่ะเออ ก็น่าจะเป็นไอช่อนก็เป็นได้นะฮะวัดไม่ทันเดี๋ยวเอาใหม่ อืม อืมอืม ขาด ปลาอะไรกัดอ่ะ ขาดเลย ค่ะ ก็จบไปแล้วสำหรับคลิป ตกปลาช่อนนะคะ สรุปก็คือ บรรดาเหยื่อที่เอามาพวกขนมในเซเว่นนะ อย่าหาทำนะคะใช้เหยื่อปลอมปกติดีแล้ว <laughs> ก็ได้ช่อนมาหนึ่งตัวถ้วนนะ ทุกคน แล้วก็กระพงสองตัว จริงๆเราอยากได้ได้ช่อนมากกว่านะทุกคน แต่ก็สำเร็จละวันนี้ เย้ เอาเป็นว่าคลิปหน้าจะมีอะไรก็ ฝากติดตามกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่องตกมั่วซั่วด้วยนะทุกคนสำหรับวันนี้ บ๊ายบายจ้า